สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องแรงแม่เหล็กนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นลักษณะของโจทย์ประยุกต์ครับว่าจะมีแนวไหนบ้าง มาดูกันที่ x15 เลยครับอ่านโจทย์ดูครับ เมื่อให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอตัวแปร B นะครับ โดยไม่ตั้งฉากกับ B อันนี้ไฮไลท์ไปด้วย เป็น keyword ของโจทย์ข้อนี้นะครับ ประโยคคำถาม โจทย์ถามว่าอิเล็กตรอนจะมีแนวเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็กเป็นอย่างไร เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับ เมื่อมีอิเล็กตรอนซึ่งเป็นประจุไฟฟ้าลบนะครับ เคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็กก็แปลว่าเคลื่อนที่เข้าไปด้วยความเร็ว v ในสนามแม่เหล็ก B สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะเกิดแรงแม่เหล็กมากระทำครับ ดูนิยามครับ เมื่ออนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่มีสนามเหล็ก แนวทางการเคลื่อนที่ของประจุไฟฟ้าจะเบนจากแนวเดิม โดยทิศของแรงที่กระทำจะตั้งฉากกับความเร็วของประจุไฟฟ้า และตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กด้วยนะครับ สูตรก็คือ F เท่ากับ QV คูณ B นะครับ แล้วก็เมื่อเอาเวกเตอร์ออกสูตรจะกลายเป็น F เท่ากับ QVB sin theta นะครับ theta ตัวนี้จะเป็นมุมระหว่างความเร็วกับสนามแม่เหล็กครับ ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้ เมื่อมีประจุเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็ก ตามสูตรเลยนะครับ F เท่ากับ QVB sin theta มันจะมีแรงมากระทำแน่นอนครับ แรงเนี่ยมันก็จะทำให้อนุภาคเกิดการเคลื่อนที่นะครับ แต่คราวนี้มาดูคำตอบทีละคำตอบ เริ่มต้นจากคำตอบที่ 1 ก่อน โจทย์บอกว่าจะเป็นเส้นตรงนะครับ เบนออกจากแนวเดิม การที่วัตถุจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้เนี่ย เราจะอาศัยกฎข้อหนึ่งของนิวตันนะครับ คือซิกมา F เท่ากับ0เมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์วัตถุจะหยุดนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ จะเห็นได้ว่าตอนนี้มันมีทั้ง Q V B แล้วก็มีมุมทีตาซึ่งไม่เป็น 90 องศาด้วยนะครับ ถ้าเป็น 90 เนี่ย เราจะแทนทีตาเป็น 90 ไซน์ 90 เนี่ยมันจะมีค่าเป็น 1 นะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีแรงมากระทำมันไม่ได้เข้ากฎซิกมา F เท่ากับ 0 ดังนั้นอิเล็กตรอนจะไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับ ข้อ 1 ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้เราก็เขียนสูตรเพิ่มไปด้วยครับ เอาไว้วิเคราะห์ F เท่ากับ QVB sin theta ข้อ 2 ครับ โจทย์บอกว่าเคลื่อนที่เป็นส่วนของวงกลม ในกรณีที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมเนี่ยเราจะใช้สูตรซิกมา F เท่ากับ mac นะครับ ถ้ามันมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำนะครับ มันจะทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ ในกรณีนี้มันก็คือแรงแม่เหล็ก ซึ่งมาจากสูตร F เท่า QVB sin theta แต่กรณีที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยแสดงว่าแรงสู่ศูนย์กลางอ่ะมันจะมีค่าคงที่นะครับ แต่โดยก่อนหน้านั้นการที่ประจุจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้นะครับ V กับ B เนี่ยมันจะทำมุมกัน 90 องศานะครับ ดังนั้นจากสูตร sigma F เท่า mac นะครับ แรงสู่ศูนย์กลางมันจะกลายเป็น QVB sin 90 องศา ซึ่ง sin 90 เนี่ยจะมีค่าเป็น 1 มันก็จะเกิดเป็นแรงสู่ศูนย์กลางคงที่ดึงเข้าหาศูนย์กลาง ประจุมันก็จะสามารถเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ครับ แต่จากโจทย์ข้อนี้ V กับ B เนี่ยไม่ตั้งฉากกันครับ มันก็จะมี sin ทีตาซึ่งจะมีค่าเป็นมุมระหว่าง V กับ B แรงสู่ศูนย์กลางมันไม่คงที่ครับ แบบนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะตอบการเคลื่อนที่วงกลมได้แล้ว จากนั้นมาดูช้อย3ครับ ก็คือส่วนของวงรี ลักษณะของการเคลื่อนที่เป็นวงรีจะมีการเคลื่อนที่ที่คล้ายกับการเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ แต่จะเห็นได้ว่า รัศมี มันจะไม่เท่ากันนะครับ จะมี R1 ที่น้อย R2 ที่มาก ถ้าเราวิเคราะห์จากสูตร sigma F เท่า mac แรงสู่ศูนย์กลางก็จะมีค่าเท่ากับ mv 2ส่วน r นะครับ ในกรณีที่ r น้อยเนี่ยแปลว่าแรงสู่ศูนย์กลางมันจะมาก แต่มันก็จะมีความที่เป็นระเบียบอยู่นะครับ ก็คือจะมีช่วงที่ r น้อยมากกับ r เพิ่มขึ้นไปเยอะมาก ซึ่งก็จะสังเกตได้ว่าการเคลื่อนที่วงรีก็คือมันจะมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำแต่ไม่คงที่ แต่ก็คือมีตั้งแต่น้อยแล้วก็เพิ่มไปหามากนะครับ แต่กรณีเนี้ย แรงแม่เหล็กมันกลายเป็น F เท่ากับ QVB sin theta theta มันมีการเปลี่ยนไปนะครับทำมุมเท่าไหร่ก็ไม่รู้ วิเคราะห์แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่เป็นวงรีได้นะครับ เพราะมันไม่ได้สม่ำเสมอในการเพิ่มจากน้อยไปมาก ดังนั้นมันก็จะเหลือช้อยสุดท้ายครับ ก็คือการเคลื่อนที่โค้งเป็นเกลียว เราก็ต้องมาดูว่ามันจะเกิดการเคลื่อนที่โค้งเป็นเกลียวได้ยังไง ก็คือดูรูปด้านล่างนี้ครับเป็นตัวอย่าง ตามที่โจทย์บอกก็คือ ถ้ามีประจุเคลื่อนที่เข้าไปทำมุมทีต้ากับสนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นมุม 30 องศา เราก็จะเห็นได้ว่า v ของเราเนี่ยจะมีการแตกเวกเตอร์นะครับ ให้กลายเป็น v sin theta นะครับ แล้วก็ v cos theta สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตัว v cos theta เนี่ยมันจะอยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็ก B นะครับ เมื่อวิเคราะห์จากสูตร F เท่ากับ QVB sin theta ในแนวเดียวกัน sin 0เป็น0นะครับ จึงแสดงให้เห็นว่าในแนวแกน y เนี่ยมีแรงเป็น0แรงเป็น0สิ่งที่เกิดขึ้นคือวัตถุก็จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับ จากนั้นพอไปดู Vx นะครับที่ถูกแตกเป็น v sin theta Vx ตัวนี้ก็จะทำมุมฉากกับสนามแม่เหล็กครับ เมื่อเราวิเคราะห์จากสูตร sigma F เท่า ma แรงแม่เหล็กคือ QVB sin 90 องศา sin 90 มีค่าเป็น 1 ในกรณีแกน x เนี่ยมีแรงมากระทำครับ ซึ่งจะเป็นแรงสู่ศูนย์กลางด้วย ดังนั้นในแนวแกน x เนี่ย อนุภาคประจุนี้มันก็ยังเคลื่อนที่เป็นวงกลมอยู่ครับ เมื่อพิจารณาแกน x เป็นวงกลม และพิจารณาแกน y เป็นเส้นตรง เอาการเคลื่อนที่แบบวงกลมกับเส้นตรงมารวมกันนะครับ มันก็เลยกลายเป็นโค้งเป็นเกลียวขึ้นไปครับ ดังนั้น ข้อ 15 เนี้ยเราก็เลยตอบข้อ 4 ครับ จะโค้งเป็นเกลียว มาดูกันที่ x16 นะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นโจทย์ประยุกต์เกี่ยวกับเรื่องแรงแม่เหล็กนะครับ อ่านโจทย์ดูก่อนเลย โจทย์บอกว่าอนุภาคดิวเทอรอน มีสัญลักษณ์นิวเคลียสนะครับเป็น H21 มาทำความเข้าใจสัญลักษณ์นิวเคลียสเพิ่มขึ้นก่อนนะครับ สัญลักษณ์นิวเคลียสเนี่ยเวลาเขียนมันจะเขียนเป็น A X Z นะครับ X ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ ส่วน A ตัวนี้คือเลขมวล เลขมวลเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกจำนวนโปรตอนกับนิวตรอนภายในนิวเคลียสนะครับ ส่วน Z ตัวนี้จะมีชื่อว่าเลขอะตอมนะครับ ก็จะเป็นการบอกจำนวนโปรตอน เดี๋ยวเลขมวลเนี่ยมันจะกลายเป็นมวลของนิวเคลียสได้ เลขอะตอมก็จะบอกถึงประจุของนิวเคลียสได้ อนุภาคนี้นะครับถูกยิงเข้าไปในบริเวณสนามแม่เหล็ก B นะครับขนาด 1.5 เทสลา อันนี้ก็เขียนตัวแปรเป็น B ครับสนามแม่เหล็ก โดยทำมุม 30 องศากับสนามแม่เหล็ก ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้โจทย์นี้กลายเป็นโจทย์ประยุกต์นะครับ ทำให้อนุภาคเคลื่อนที่เป็นวงเกลียวรัศมี 10 มิลลิเมตร อันนี้ก็เขียนตัวแปรเป็น R จงหาว่าอนุภาคดิวเทอรอนจะมีความเร็วเท่าใด อันนี้เขียนตัวแปรเป็น v ขณะเคลื่อนที่ในสนามแม่เหล็ก อันนี้เขาก็มาขยายความนะครับดิวเทอรอน H21 เนี่ยมันก็จะมีมวลนะครับ 2U แล้วก็มีประจุก็คือบวกอิเล็กตรอน เพราะโปรตอนจะมีประจุบวกนะครับ โปรตอนกับอิเล็กตรอนจะมีประจุเท่ากัน E ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของประจุอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 คูลอมนะครับ คราวนี้ก็มาดูเพิ่มเติมว่า U คืออะไร U ตัวนี้มันคือค่าคงตัวมวลอะตอมนะครับ ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับมวลของไฮโดรเจนนะครับ ก็จะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัมครับ เวลาเราจะบอกมวลของอนุภาคนะครับ เขาก็เลยบอกไปว่า มีมวลเป็นกี่เท่าของ U นะครับ ซึ่งมวลไฮโดรเจนมันก็จะมีค่าใกล้เคียงกับมวลของโปรตอนด้วยครับ เพราะว่าไฮโดรเจนเนี่ยมันก็จะมีประกอบด้วยโปรตอนเป็นนิวเคลียสนะครับและอิเล็กตรอนอยู่รอบๆ มวลของไฮโดรเจนอะตอมมันก็เลยใกล้เคียงกับมวลโปรตอนนะครับ เพราะอิเล็กตรอนมีมวลน้อยมากเมื่อเทียบกับโปรตอน มวลโปรตอนเนี่ยค่ามันจะขยับนิดนึงนะครับ เป็น 1.67 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัมครับ แสดงว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะรู้มวลของอนุภาคดิวเทอรอนนี้แล้ว รวมทั้งรู้ประจุด้วย อันนี้มีโปรตอน 1 ตัวนะครับ ก็เลยมีประจุเท่ากับอิเล็กตรอน 1 ตัว จากนั้นก็มาดูรูปครับ ตามโจทย์เลยอนุภาคดิวเทอรอนนี้เคลื่อนที่เข้าไปทำมุม 30 องศาสนามแม่เหล็ก เมื่อมีประจุเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็ก มันจะมีแรงแม่เหล็กมากระทำนะครับ แต่โจทย์ฟิสิกส์เนี่ย เราควรจะคิดแกน y แกน x นะครับทีละแกน ถ้ามันเฉียงเข้าไปแบบนี้ เราก็จะทำการแตกเวกเตอร์ก่อนครับ V ตัวนี้ทำมุม 30 นะครับ อันนี้ชิดฉากนะครับ แต่เวกเตอร์มันจะกลายเป็น Vy เท่ากับ v cos 30 ครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมวิเคราะห์ เวลาเราแตกเวกเตอร์แล้วข้ามฉากเข้าแกน x นะครับ vx ตัวนี้ก็จะกลายเป็น v sin 30 โจทย์สั่งหาความเร็วของดิวเทอรอน เราจึงสามารถคิดทั้งแกน y และคิดทั้งแกน x ได้ครับ ถ้าเรามาลองพิจารณาแกน y ก่อน จากสูตรแรงแม่เหล็กนะครับ F เท่ากับ QVB sin theta โดยที่ theta ตัวนี้จะเป็นมุมระหว่าง V กับ B พอเราแตกกลายเป็น Vy แล้วจะเห็นได้ว่า Vy อ่ะมันจะอยู่ในแนวเดียวกับสนามแม่เหล็ก ดังนั้นมุมระหว่าง Vy กับ B จะเป็น 0 องศาครับ ไซน์ 0 มีค่าเป็น 0 นะครับ 0 คูณอะไรก็ได้ 0 Fy ของเราจึงมีค่าเป็น 0 ดังนั้นเมื่อพิจารณาในแนวแกน y แล้วเนี่ยไม่มีแรงมากระทำนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออนุภาคนี้จะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับ สูตรที่เราจะใช้ก็จะใช้สูตรการเคลื่อนที่ซึ่งมีความเร็วคงที่นะครับ ก็คือ Vy เท่ากับ delta sy ส่วน delta t อันนี้เราก็ใส่ sy เข้าไป เมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแกน y เราไม่สามารถหา v ได้ครับ เพราะว่าจากโจทย์เราไม่รู้เวลา ส่วน sy ก็ไม่รู้ด้วยครับ ดังนั้นเราก็ต้องย้ายไปคิดที่แกน x แทน แกน x เนี่ยจะเห็นได้ว่า vx ทำมุมฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ จากสูตรแรงแม่เหล็กมันก็จะกลายเป็น F เท่ากับ QVX B sin 90 นะครับ เพราะทำมุมฉาก sin 90 มีค่าเป็น 1 แสดงว่าในแนวแกน x เนี่ยจะมีแรงแม่เหล็กมากระทำครับ และแรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะชี้เข้าหาศูนย์กลางของการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ แล้วคือเมื่อพิจารณาในแกน x แล้ว อนุภาคเนี้ยมันเลยจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมครับ เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่วงกลม เราจะใช้กฎข้อที่2ของนิวตันนะครับ คือซิกมา F เท่ากับ max นะครับ แรงแม่เหล็กที่ทำหน้าที่เป็นแรงศูนย์กลางเราก็ใส่เข้าไปครับ QVX B sin 90 A ความเร่งสู่ศูนย์กลางนะครับพอเคลื่อนที่วงกลมเราก็จะใช้เป็น Vx กำลัง2ส่วน r นะครับ Vx ตัดทิ้งได้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราหา v ได้ครับ คราวนี้แกน x มันมี v คราวนี้เราก็ค่อยๆแทนค่าเข้าไปครับ ประจุของดิวเทอรอนก็คือมีโปรตอน1ตัวก็จะมีประจุเท่ากับอิเล็กตรอนครับ แล้วก็เปลี่ยน Q เป็น E ใส่เข้าไป มีสนามแม่เหล็กอยู่ตรงนี้ไซน์90 มีค่าเป็น 1 นะครับ มวลของดิวเทอรอนนะครับจะมีค่าเป็น 2U ครับ แล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้น Vx ก็เปลี่ยนเป็น V sin 30 นะครับ แล้วก็หาร R จากนั้นก็แทนค่าครับ ประจุโปรตอนจะมีค่าเท่ากับอิเล็กตรอนก็คือ 1.6 คูณ 10กำลังลบ19 คูลอมบ์ สนามแม่เหล็กนะครับ ให้มาแล้วก็คือมีค่าเท่ากับ 1.5 เทสลา จากนั้นเราย้าย R ครับ รัศมีของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม ซึ่งตอนนี้พอเราพิจารณาแกน x ประจุเคลื่อนที่วงกลมกับพิจารณาเป็นแกน y นะครับ ประจุเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง เมื่อมีการเคลื่อนที่แบบเส้นตรงและวงกลมพร้อมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อนุภาคนี้ก็เลยเคลื่อนที่โค้งเป็นเกลียวหมุนขึ้นไปแบบนี้ครับ รัศมีของการที่วงกลมซึ่งก็จะเท่ากับรัศมีของการเคลื่อนที่เป็นเกลียวนะครับ ก็คือ 10 มิลลิเมตรเดี๋ยวเราก็จะแทนเข้าไป ซึ่งจะย้ายข้างมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ R เนี่ยต้องใช้เป็นหน่วย SI ด้วยครับมิลลิเมตรต้องเปลี่ยนเป็นเมตรนะครับ เราก็จะคูณ 10กำลังลบ3นี่ครับใส่เข้าไปกลายเป็น 10คูณ10กำลังลบ3 2ย้ายข้างลงมาครับ U ค่าคงตัวมวลอะตอมนะครับ มีค่าเท่ากับ 1.66 คูณ 10กำลังลบ27 กิโลกรัมครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ อีกฝั่งหนึ่งมี v ตรงนี้ sin 30 มีค่าเป็น1ส่วน2นะครับ อ่ะ 1.6 กับ 1.6 ใกล้เคียงกันตัดได้ 2 ฝั่งนี้ตัดกันได้ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 1.5 นะครับ แล้วก็ 10กำลังลบ19 รวมกับ 10กำลังลบ3ได้ 10กำลังลบ21 10กำลังลบ27 ที่อยู่ด้านล่างนะครับ พอพลิกไปข้างบนจากกำลังลบ มันก็จะกลายเป็นกำลังบวกครับ กลายเป็น 10กำลัง 27 จากนั้น 10กำลังลบ21 ไปเจอกับ 10กำลัง 27 นะครับ มันก็จะกลายเป็น 10กำลัง 6 v ของเราก็เลยมีค่าเป็น 1.5 คูณ 10กำลัง 6 เมตรต่อวินาทีครับ ข้อนี้เราก็จะตอบข้อ 1 ครับ มาดูกันที่ x13 นะครับ ข้อนี้จะเป็นโจทย์ประยุกต์ในเรื่องแรงแม่เหล็กนะครับ อ่านโจทย์ดูเลย มวล m นะครับ มีประจุ Q หน่วย วิ่งเข้าหาม่านสนามแม่เหล็ก ในแนวตั้งฉากกับความเร็ว v ตั้งฉากอันนี้ก็เป็นมุม 90 องศานะครับ เขียนเพิ่มเข้าไป สมมุติว่าบริเวณม่านนี้มีสนามแม่เหล็กชี้เข้าไปในหน้ากระดาษ และม่านนี้บางมาก อันนี้จะเป็นคีย์นะครับ ไฮไลท์ไปด้วย และมีความหนา L หน่วย อยากทราบว่าเมื่อประจุทะลุม่านออกมาแล้ว แนวที่ประจุวิ่งจะเบนจากแนวเดิมกี่เรเดียน อันนี้เขียนตัวแปรเป็นทีต้านะครับ ก็เป็นโจทย์ติดตัวแปรนะครับ มี choice ให้ทั้งหมด 4 choice วิเคราะห์จากรูปที่เขาให้มาครับ อันนี้มีประจุ Q นะครับ มวล m เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v พุ่งเข้าไปในสนามแม่เหล็กนะครับ สนามแม่เหล็กกากบาทแบบนี้ B หมายความว่าพุ่งเข้าไปในกระดาษ การที่มีประจุเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v ผ่านสนามแม่เหล็ก จะมีแรงแม่เหล็กนะครับ ก็คือ F เท่ากับ Q V B sin theta มากระทำครับ โดยเราสามารถใช้มือดูทิศของแรงที่มากระทำได้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นประจุบวกนะครับ จะใช้มือขวา ถ้าเป็นประจุลบจะใช้มือซ้าย หลักการก็คือนิ้วชี้เป็น V ฝ่ามือเป็น B แล้วก็นิ้วโป้งเป็น F ครับ ข้อนี้เราก็มาลองฝึกใช้มือดูทิศกันก่อนนะครับ ว่าแรงแม่เหล็กมันจะกระทำเป็นแบบไหน อันนี้เป็นประจุบวกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้มาว่าเป็นเครื่องหมายลบนะครับ ก็ถือว่าเป็นประจุบวก แต่จริงๆจากรูปเดี๋ยวเราก็จะสังเกตได้ด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นบวก อ่ะลองทำมือดูครับ ใช้มือขวาประจุบวก นิ้วชี้เป็น V ฝ่ามือเป็น B นะครับ B เป็นกากบาทพุ่งเข้าไปในกระดาษเราก็จะเลื่อนเข้าไปครับว่า V B เลื่อนเข้าไปกระดาษนิ้วโป้งเป็น F นะครับก็จะมีทิศขึ้นข้างบน กลายเป็น V B F ดังนั้นแรงแม่เหล็กมันจะดันให้ประจุเนี้ยโค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับก็ตรงตามรูป นี่ครับประจุถูกแรงแม่เหล็กดันขึ้น มันก็เลยโค้งขึ้นด้านบนแบบนี้ ไปเป็นมุมทีต้าซึ่งเป็นเป้าหมายของประโยคคำถามนะครับ ถ้าเรามุ่งที่เป้าหมายเลยเนี่ย ทีต้าตัวนี้มันจะหาได้จากสูตร S ส่วน R นะครับ S ตัวนี้ก็จะเป็นระยะส่วนโค้งของวงกลมนะครับ ส่วน R ก็จะเป็นรัศมีของการที่ประจุเคลื่อนที่เป็นวงกลม นี่ครับนี่คือสูตรเป้าหมายของเรา ก็คือถ้ามีส่วนของวงกลมแบบนี้นะครับมีระยะ S รัศมี R มุมทีต้าก็จะเป็นตรงนี้ได้สูตรนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเรามุ่งหาจากในส่วนของสีชมพูที่วาดเข้าไปในรูปเลยเนี่ยค่อนข้างยากครับ R ตัวนี้ก็หาไม่ได้ S ก็ไม่รู้จะหายังไงเหมือนกัน กรณีแบบนี้ เราก็จะสังเกตได้ว่าประจุมันกำลังเคลื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ เพราะว่ามันมีแรงแม่เหล็กเนี่ยทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ข้อนี้เราต้องใช้เทคนิคในการพิจารณารูปนะครับ เพื่อแก้โจทย์ข้อนี้ต่อ คราวนี้เรามาขยายรูปครับ เมื่อมีแรงสู่ศูนย์กลางมากระทำประจุจะเคลื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกลมนะครับ โดยมีระยะในการเคลื่อนที่เป็น S มีรัศมีของการเคลื่อนที่นะครับเป็น R แล้วก็มีมุมส่วนของวงกลมที่เปลี่ยนไปเป็นทีต้า มันจะเกิดอีกสามเหลี่ยมหนึ่งขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ขยายเป็นรูปนี้ มันจะมีสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ นี่วาดออกมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ ทีต้าสีดำเนี่ยเราก็ดันเข้าไปตรงนี้ L ก็เป็นความยาว ของส่วนที่อยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ V เคลื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกลม ถ้าแรงกระทำคงที่ความเร็วก็ไม่เปลี่ยนครับ ถ้าตรงนี้ V ตรงนี้ก็ V ด้วย เราก็เอา V ตรงนี้เติมเข้าไป โดยเมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ V ตัวนี้จะเป็นความเร็ว ในแนวเส้นสัมผัสนะครับ คุณสมบัติของมันเนี่ยจะมีทิศตั้งฉากกับรัศมีของการเคลื่อนที่ก็คือ R นะครับ เราก็จะเติมมุมฉากเข้าไปตรงนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า V จะต้องตั้งฉากกับ R ในรูปนี้เราก็มีมุมฉากด้วยอย่างนี้ และตรงนี้ก็ R เหมือนกันครับ แล้วก็มีทีต้าตรงนี้ ประกอบกับโจทย์บอกว่าบางมากนะครับ กรณีบางมากแบบนี้เราจะถือว่า S ตัวนี้ที่เคลื่อนที่เป็นส่วนของวงกลม มันจะมีความใกล้เคียงกับ L ครับ ก็คือขนาดของม่านสนามแม่เหล็ก เราก็ S ตัวนี้ใส่เข้าไปตรงนี้ แบบนี้เราจะเห็นได้ว่ามันเกิดสามเหลี่ยมคล้ายขึ้นครับ ก็คือสามเหลี่ยมสีเขียวใหญ่ มันก็จะไปคล้ายกับสามเหลี่ยมสีชมพูนะครับ ที่เป็นเป้าหมายตอนแรก จากสองสามเหลี่ยมนี้จะเห็นได้ว่ามีมุมร่วมกันก็คือมุมนี้ครับ ก็คือมุมสีส้ม มีมุมฉากร่วมกัน มีมุมนี้ร่วมกัน ถ้าทีต้าดำอยู่ตรงนี้ มันก็จะเท่ากับทีต้าแดงตรงนี้ครับ ของการที่ประจุเคลื่อนที่เป็นส่วนหนึ่งของวงกลม จากทีต้าดำที่เป็นเป้าหมายของเราเราก็เลยย้ายไปหาทีต้าแดงครับ พอไล่แล้วมันกลายเป็นสามเหลี่ยมคล้าย เราก็ใช้สูตรของการเคลื่อนที่วงกลมนะครับ ก็คือใช้กฎข้อ2ของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ mac แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางก็คือแรงแม่เหล็กครับ ก็คือ F เท่า QVB sin theta theta เป็นมุมระหว่าง V กับ B ตามรูปนี้แล้วก็คือทำมุม 90 องศาครับ AC ความเร่งสู่ศูนย์กลางเปลี่ยนเป็น V 2ส่วน R V ตัด V ได้ sin 90 มีค่าเป็น 1 นะครับ เดี๋ยวเราย้าย R ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ย้าย Q กับ B ลงไปหารนะครับ ฝั่งนี้เหลือ V ตัวหนึ่ง เราก็รู้แล้วว่าเราจะหา R ได้คือสูตรเป็น MV ส่วน QB แล้วเราก็ไปตั้งทีต้าแดงตัวนี้ครับ เท่ากับ S ส่วน R นะครับ แต่เนื่องจากบางมากครับ S ประมาณ L ได้แล้วก็เปลี่ยน S เป็น L เลย แล้วเราก็ R ที่หาได้เนี่ย ซึ่งมีค่าเท่ากับ MV ส่วน QB เข้าไปใส่ครับ QB หารซ้อนหารนะครับ จากข้างล่างก็ย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนครับ ทีต้าของเราจึงหาได้ว่ามีค่าเท่ากับ QBL หารด้วย MV ครับ เราก็จะตอบข้อ 3 ครับ